รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการซินจ่าวเวียดนาม สวัสดีเวียดนามค่ะ คุณผู้ชมคะ เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยแท้จริงแสนลำบากนะคะ ต้องอดทนอดกลั้น ต้องมีความเข้าใจกับสิ่งรอบด้านเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะกับคำถามบางอย่างที่เราไม่อยากจะตอบ เช่นถามว่าหนักเท่าไหร่ แต่งงานหรือยัง หรือว่าอายุเท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ว่าจะอยากรู้กันไปทำไมนะคะ เพราะคำถามพวกนี้ล้วนจี้ใจดำทั้งนั้นเลยค่ะที่พูดมาซะยาวนะคะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการเรียนวันนี้หรือเปล่า หรืออาจจะไม่เกี่ยวเลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์พิสิทธิ์อำนวยเงินตรา อาจารย์ภาษาเวียดนาม ประจำคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเลยค่ะ
Kính chào quý vị và các bạn สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ Hôm nay chúng ta sẽ học về cách hỏi tuổi trong tiếng Việt. วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการถามอายุในภาษาเวียดนามกันครับ ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ว่าชาวเวียดนามถามอายุกันทำไมนะฮะ ชาวเวียดนามถามอายุกันเพื่อที่จะสามารถระบุบุรุษสรรพนามของผู้พูดและผู้ฟังได้นะครับว่าเราควรจะเรียกเขาว่าอะไรและเขาควรจะเรียกเราว่าอะไรนะฮะ ดังนั้นการถามอายุจึงเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งในวัฒนธรรมการพบปะของชาวเวียดนาม เพราะฉะนั้นการถามอายุในประเทศเวียดนามนั้นนะครับถือเป็นเรื่องปกติไม่เสียมารยาทแต่อย่างใดนะฮะ นอกจากนี้นะครับการถามอายุของคู่สนทนานั้นยังทำให้เราสามารถรู้วิธีการวางตัวกับคู่สนทนาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมอีกด้วยนะฮะ แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการถามอายุของคนเวียดนาม เราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขในภาษาเวียดนามก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ศูนย์นะครับภาษาเวียดนามออกเสียงว่า không นะครับต่อมา một อ่านตามผม hai ba bốn năm sáu bảy นะฮะเสียงยาว bảy นะฮะต่อมา tám chín mười mười một mười hai mười ba mười bốn mười lăm mười sáu mười bảy mười tám mười chín hai mươi hai mươi mốt hai mươi hai hai mươi ba hai mươi bốn หรือ hai mươi tư ก็ได้นะฮะต่อมา ยี่สิบห้า hai mươi lăm hai mươi sáu hai mươi bảy hai mươi tám hai mươi chín ba mươi bốn mươi นะครับอันนี้เราไล่ทีละสิบขึ้นไปนะฮะ năm mươi sáu mươi bảy mươi tám mươi chín mươi และหนึ่งร้อยภาษาเวียดนามใช้คำว่า một trăm นะฮะข้อสังเกตเกี่ยวกับการบอกตัวเลขอันนี้ควรจำนะฮะตัวเลข สิบเอ็ดถึงสิบเก้า นะฮะจะใช้คำว่า mười วางข้างหน้าตัวเลขหลักหน่วยนะครับเช่น สิบเอ็ด นะฮะภาษาเวียดนามจะอ่านว่า mười một ต่อมา สิบห้า นะครับ สิบห้า ภาษาเวียดนามจะอ่าน mười lăm นะครับสังเกตเลขห้าถ้าเลขห้าอยู่โดดๆจะใช้คำว่า năm แต่ถ้าอยู่ข้างหลังจะออกเสียงว่า lăm นะฮะต่อมา สิบแปด นะครับออกเสียงว่า mười tám นะครับข้อต่อมาตัวเลข ยี่สิบ ถึง เก้าสิบ นะครับจะใช้คำว่า mười วางข้างหลังนะครับใช้คำว่า mười เช่น ยี่สิบ นะครับจะใช้คำว่า hai mươi สี่สิบ bốn mươi แปดสิบ tám mươi นะครับส่วนอีกข้อนะฮะอีกกฎหนึ่งตัวเลขหนึ่งนะครับตัวเลขหนึ่งถ้าอยู่ในหลักหน่วยตั้งแต่เลข ยี่สิบเอ็ด ถึงเลข เก้าสิบเอ็ด นะครับจะเปลี่ยนการอ่านออกเสียงจากคำว่า một เป็นคำว่า mốt นะฮะส่วนตัวเลขห้านะครับถ้าอยู่ในหลักหน่วยจะใช้คำว่า năm แต่ถ้า สิบห้า ขึ้นไปจนถึง เก้าสิบห้า จะเปลี่ยนเป็น lăm นะครับคราวนี้นะครับเรามาต่อตัวเลขหลักร้อยขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยภาษาเวียดนามใช้คำว่า một trăm นะฮะ หนึ่งพัน ออกเสียงได้สองแบบคือ một nghìn หรือ một ngàn นะครับส่วนหลักหมื่นและหลักแสนภาษาเวียดนามไม่มีคำอ่านดังนั้นเวียดนามนะครับคำว่า หนึ่งหมื่น จึงใช้คำว่า mười nghìn นะครับก็คือ สิบพัน นั่นเองส่วน หนึ่งแสน เวียดนามก็ไม่มีเวียดนามเลยออกเสียงว่า một trăm nghìn ก็คือ หนึ่งร้อยพันนะครับส่วนหนึ่งล้าน หนึ่งล้านมีใช้คำว่า một triệu นะฮะสิบล้าน mười triệu ร้อยล้านนะครับ một trăm triệu และพันล้านภาษาเวียดนามมีคำอ่านนะครับออกเสียงว่า một tỷ นะฮะ một tỷ นะครับข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับโดยทั่วไปหลักศูนย์นะครับจะออกเสียงว่าคงออกเสียงกล้องนะฮะคงนะฮะแต่ถ้าตัวเลขศูนย์วางอยู่ในหลักสิบนะครับหลักเดียวจะออกเสียงว่าลิงหรือแหล่นะฮะยกตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยสอง นะครับจะออกเสียงว่า một trăm linh hai นะครับในประเทศเวียดนามนะครับเครื่องหมายจุดจะสลับกับเครื่องหมายคอมมานะครับเช่นหนึ่งล้านจะเขียนแบบนี้เลยนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับขณะที่ เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับภาษาเวียดนามจะเขียนว่าจะเขียนว่า เก้าสิบห้า ห้า นะครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบประโยคการถามอายุในภาษาเวียดนามนะครับจะมีสองแบบนะครับคือการถามอายุเด็กนะครับการถามอายุเด็กจะใช้คำว่าเหมยนะฮะซึ่งแปลว่ากี่ในการถามนะครับตามรูปแบบประโยคนี้นะฮะ năm nay em lên mấy tuổi นะครับเราสามารถเติมคำว่า lên หรือละคำว่า lên ก็ได้นะฮะต่อมา năm nay con mấy tuổi Năm nay cháu mấy tuổi นะครับซึ่งอาจจะแปลว่าปีนี้หลานกี่ขวบนั่นเองนะครับ mấy tuổi คือกี่ขวบนะฮะถ้าเวลาตอบแล้วก็ทวนประโยคกลับนะฮะก็จะสามารถตอบว่า năm nay em บวกอายุบวก tuổi แล้วก็อาจจะเติมคำว่าอะลงท้ายนะครับตามตัวอย่างดังต่อไปนี้นะฮะ ตัวอย่างแรกนะฮะ năm nay em mấy tuổi Năm nay em mấy tuổi แปลว่าปีนี้น้องอายุกี่ขวบนะครับถ้าเวลาตอบนะฮะดูตัวอย่าง Năm nay em tám tuổi ạ ปีนี้น้องอายุแปดขวบครับแปดขวบค่ะนะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ em năm nay mấy tuổi สังเกตคำว่า năm nay กับ em นะครับหรือประธานสลับกันได้นะฮะถ้าเวลาตอบเขาสลับข้างบนแล้วก็สลับข้างล่างก็จะกลายเป็น em năm nay mười tuổi ạ น้องปีนี้อายุสิบขวบนะฮะต่อมาเรามาดูส่วนของการถามอายุผู้ใหญ่นะครับซึ่งจะไม่ใช่คำว่าเหมยแล้วจะเปลี่ยนจากคำว่าเหมยเป็นคำว่า bao nhiêu ซึ่งแปลว่าเท่าไหร่นะครับจะมีรูปประโยคดังต่อไปนี้นะครับ ดูทีละประโยคนะครับ Năm nay ông bao nhiêu tuổi ạ Năm nay ông bao nhiêu tuổi ạ ปีนี้องค์หรือว่าคุณปู่คุณตาอายุเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ค่ะนะครับ Năm nay bà bao nhiêu tuổi Năm nay anh bao nhiêu tuổi Năm nay chị bao nhiêu tuổi Năm nay em bao nhiêu tuổi นะครับเวลาตอบนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเหมือนกับการถามอายุเด็กนะฮะตอบ năm nay ขึ้นข้างหน้าเลยนะฮะ năm nay tôi บวกอายุและบวกคำว่า tuổi นะครับตามตัวอย่างเช่น Năm nay chị bao nhiêu tuổi ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ถามด้วย năm nay ก็ตอบด้วย năm nay นะฮะ Năm nay tôi hai mươi tám tuổi ปีนี้ฉันอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับดูตัวอย่างต่อมา Năm nay ông bao nhiêu tuổi ạ ปีนี้คุณปู่คุณตาอายุเท่าไหร่ครับนะครับตอบได้ว่า Năm nay tôi bảy mươi tuổi ปีนี้ฉันอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับตามรูปแบบการถามอายุทั้งสองแบบนะฮะเราสามารถสลับตำแหน่งของ năm nay กับตำแหน่งประธานได้นะครับเช่น Anh năm nay bao nhiêu tuổi ạ ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่นะครับเวลาตอบนะฮะก็เอา năm nay วางไว้หลังประธานได้นะครับก็จะกลายเป็น Tôi năm nay ba mươi tám tuổi ปีนี้นะครับหรือว่าฉันปีนี้อายุ สามสิบแปด ปีนะครับส่วนต่อมานะครับคือระบบเครือญาติในภาษาเวียดนามนะครับซึ่งเราเคยเรียนไปบางส่วนนะฮะวันนี้เราจะมาลองเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เครือญาติภาษาเวียดนามนะครับเริ่มกันที่เครือญาติฝั่งพ่อและฝั่งแม่พร้อมกันนะครับ เริ่มต้นด้วยคำว่ากุนะฮะทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่ใช้คำเดียวกันนะฮะกุแปลว่าทวดนะครับต่อมามาดูฝั่งพ่อต่อนะครับ Ông nội bà nội นะฮะ ông nội แปลว่าปู่นะฮะ bà nội แปลว่าย่านะครับส่วนฝั่งแม่ ông ngoại bà ngoại นะครับ ông ngoại คือตา bà ngoại คือยายนะครับต่อมามาดูรุ่นลุงกับป้านะฮะใช้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับคือ bác trai และ bác gái นะครับ bác trai คือคุณลุงนะฮะส่วน bác gái คือป้านั่นเองนะครับ trai คือผู้ชาย gái คือผู้หญิงนะฮะลงมามาดูคำว่าพ่อกับแม่นะครับพร้อมกัน bố mẹ นะครับ bố แปลว่าพ่อ mẹ แปลว่าแม่นะครับแต่ถ้าในภาษาเวียดนามถิ่นใต้นะครับจะเรียกพ่อว่า ba หรือ cha ส่วนแม่นะครับจะเรียกว่าหมานะฮะต่อมานะครับ มาดูคำต่อมาคำว่า chú cô นะครับ chú cô แปลว่าอะไร chú cô แปลว่าอาผู้ชายและอาผู้หญิงนะฮะ chú คืออาผู้ชาย cô คืออาผู้หญิงตามมาด้วย cậu กับ dì นะฮะ cậu คือน้าผู้ชาย dì คือน้าผู้หญิงนะฮะต่อมา anh chị em anh chị em นะครับใช้ได้กับทั้งสองฝั่ง anh แปลว่าพี่ชาย chị แปลว่าพี่สาวส่วน em นะครับแปลว่าน้องชายหรือน้องสาวก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าน้องชายนะครับเราก็จะพูดว่า em trai ส่วนน้องสาวจะพูดว่า em gái ต่อมามาดูรุ่นลูก นะครับรุ่นลูกนะฮะลูกชายนะครับออกเสียงว่า con trai นะฮะลูกสาวออกเสียงว่า con gái นะครับขนาดรุ่นหลานก็เช่นเดียวกันนะครับหลานชายใช้ cháu trai ส่วนหลานสาวใช้ cháu gái นะฮะนอกจากนี้เรายังสามารถแยกหลานฝั่งพ่อและฝั่งแม่ได้นะครับถ้าหลานฝั่งพ่อจะใช้คำว่า cháu nội นะฮะ cháu nội นะครับส่วนหลานฝั่งแม่จะใช้ cháu ngoại cháu ngoại เพิ่มเติมคำศัพท์ที่ควรเรียนรู้นะฮะ con rể กับ con dâu นะฮะ con rể คือลูกเขยส่วน con dâu คือลูกสะใภ้นะครับโดยคำศัพท์เกี่ยวกับเครือญาตินี้นะครับสามารถใช้เป็นบุรุษที่ หนึ่ง สอง สาม ได้นะครับซึ่งหากเราจะทำให้เป็นบุรุษที่สามก็เพียงเติมคำว่าเอ๋ยวางข้างท้ายก็จะกลายเป็นบุรุษที่สามนะครับส่วนการเรียกใช้คำในครอบครัวนะครับจะมีการใช้ดังนี้นะฮะคำว่าเจ๋าที่แปลว่าหลานนะครับจะใช้พูดกับกุคือทวด องบ่าคือปู่ย่าตายาย bác นะครับคือลุงป้านะครับ chú cô นะครับ chú cô คืออาชายและอาผู้หญิงนะฮะและ cậu กับ dì นะฮะ cậu คือน้าชายนะฮะส่วน dì คือน้าสาวนะฮะส่วนคำสุดท้ายคำว่า con นะครับที่แปลว่าลูกจะใช้พูดกับพ่อแม่หรือ bố mẹ ในภาษาเวียดนามนะครับต่อมาเรามาดูรูปประโยคการถามสถานภาพสมรสนะฮะซึ่งชาวเวียดนามมักจะถามเรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องการถามเกี่ยวกับสถานภาพการสมรสนะฮะเพื่อแสดงความเป็นมิตรและผูกมิตรกับผู้พูดนะฮะดังนั้นนะครับท่านผู้ชมควรจะเรียนรู้รูปประโยคการถามตอบสถานภาพสมรสเพื่อที่จะผูกมิตรกับชาวเวียดนามนะครับตามรูปประโยคที่หนึ่งนะฮะรูปประโยคแรกเป็นการถามเกี่ยวกับสถานภาพสมรสนะฮะซึ่งไม่ระบุเพศนะครับดูตามนี้เลยครับเราจะใส่ประธานนะครับและตามด้วยคำว่า đã có gia đình chưa นะครับซึ่งแปลว่ามีครอบครัวหรือยังนะครับดูตามนี้นะฮะ Anh đã có gia đình chưa Chị đã có gia đình chưa Em đã có gia đình chưa นะครับถ้าเราตอบนะครับถ้าเรามีครอบครัวแล้วเราจะตอบว่า rồi ถ้ายังไม่มีนะครับจะตอบว่า chưa แต่ห้ามใช้เหมือนภาษาไทยเช่นคำว่าคงนะฮะเพราะถ้าใช้คำว่าคงก็คือตั้งใจจะไม่มีตลอดชีวิตนะฮะเรามาดูก่อนถ้ามีแล้วนะครับถ้าแต่งงานแล้วใช้คำว่า rồi นะฮะพร้อมกัน rồi tôi có gia đình rồi นะครับซึ่งจะแปลว่าแล้วฉันมีครอบครัวแล้วถ้ายังไม่มีนะครับใช้คำว่า chưa chưa แปลว่ายังนะฮะ chưa tôi chưa có gia đình นะครับยังฉันยังไม่มีครอบครัว รูปประโยคการถามสถานภาพสมรสระบุเพศนะครับเรามาเริ่มต้นที่เพศชายก่อนนะครับดูตัวอย่างนะฮะ เพศชายนะครับดูตัวอย่างนะฮะ Anh lấy vợ chưa Anh lấy vợ chưa นะครับถ้าแปลตามตัว anh แปลว่าพี่นะฮะ lấy แปลว่าเอา vợ แปลว่าภรรยานะครับ chưa แปลว่ายังพี่เอาภรรยาหรือยังก็คือพี่แต่งงานหรือยังนั่นเองนะครับถ้าแต่งงานแล้วนะครับก็ตอบว่า rồi ถ้ายังก็ใช้คำว่า chưa เช่น rồi tôi lấy vợ rồi นะครับก็คือแล้วฉันมีภรรยาแล้วนะฮะถ้ายังนะครับก็ใช้คำว่า chưa นะฮะเช่น chưa tôi chưa lấy vợ นะฮะยังฉันยังไม่มีภรรยานะครับต่อมาเรามาดูการถามเพศหญิงบ้างนะฮะก็คือเอาประธานของเพศหญิงนะครับแล้วก็บวกคำว่า lấy chồng chưa เช่น Chị lấy chồng chưa นะครับ chị แปลว่าพี่ผู้หญิงพี่สาวนะฮะ lấy คือเอา chồng คือสามี chưa คือยังพี่เอาสามียังก็คือพี่แต่งงานแล้วหรือยังนะฮะถ้าแต่งงานแล้วก็ใช้คำว่า rồi ถ้ายังก็ใช้คำว่า chưa เช่นเดียวกันก็จะกลายเป็น rồi tôi lấy chồng rồi นะฮะถ้ายังนะฮะ chưa tôi chưa lấy chồng แล้วถ้าจะบอกว่ายังโสดจะพูดยังไงภาษาเวียดนามนะครับพร้อมกัน tôi còn độc thân tôi còn độc thân độc thân แปลว่าโสดนะครับ còn แปลว่ายังก็จะแปลว่าฉันยังโสดนะฮะหรืออีกประโยคหนึ่งนะครับ tôi chưa có gia đình tôi chưa có gia đình tôi แปลว่าฉัน chưa แปลว่ายัง có มี gia đình ครอบครัวฉันยังไม่มีครอบครัวนะครับต่อมาเป็นเรื่องการใช้คำว่า cũng กับคำว่า đều นะฮะ cũng เป็นคำวิเศษณ์นะครับจะวางอยู่หน้ากริยานะครับมีความหมายว่าก็นะครับเช่น Em cũng học tiếng Việt ở Đại học เกษตรศาสตร์นะครับน้องก็เรียนภาษาเวียดนามที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะหรืออีกตัวอย่าง Bố của em cũng thích đi Nha Trang นะครับพ่อของน้องก็ชอบไปญาจางคำนี้ต้องอ่านให้ถูกนะฮะอ่านว่าญาจางนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเวียดนามเป็นทะเลที่สวยสุดในประเทศเวียดนามนะครับคนไทยชอบไปอ่านว่านาตรังนะฮะไม่ใช่นะฮะต้องญาจางต่อมานะครับ Ông bà cũng sống ở Hà Nội Ông bà cũng sống ở Hà Nội นะฮะปู่ย่าหรือตายาย cũng ก็ sống อาศัยอยู่ ở ที่ฮานอยก็คือฮานอยปู่ย่าก็อาศัยอยู่ที่ฮานอยนะครับต่อมามาดูคำว่า đều นะฮะ đều ก็เป็นคำวิเศษเช่นเดียวกันนะครับจะวางอยู่หน้าคำกริยาและหลังประธานพหูพจน์นะครับซึ่งจะมีความหมายว่าต่างก็ ตัวอย่างเช่น Chúng ta đều là người Thái Lan Chúng ta đều là người Thái Lan นะครับ Chúng ta คือพวกเรา พวกเราต่างก็เป็นคนไทยนะครับ người Thái หรือ người Thái Lan ก็ได้นะครับ ต่อมา Chị Trang và cô Thương đều là người Huế นะครับ พี่จางและอาเทืองต่างก็เป็นคนเหวเหวคือเวนั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะ Anh Sơn và anh Trung đều thích ăn nem nướng นะครับ แปลว่าอะไร พี่เซิร์นและนะครับ và แปลว่าและ พี่จุงต่างก็ชอบกินแหนมเนืองนะครับ เรียนภาษาเวียดนามห้ามพูดว่าแหนมเนือง ต้องออกเสียงว่าแนมเหนืองนะครับ
Em chào chị ạ, năm nay chị bao nhiêu tuổi ạ?
Năm nay chị hai mươi sáu tuổi rồi.
Chị có gia đình chưa ạ?
Chưa em ạ. Còn em, em bao nhiêu tuổi?
Em năm nay hai mươi ba tuổi và còn độc thân ạ.
Em có anh chị em không?
Có ạ. Em có một em trai, em ấy mười hai tuổi ạ.
Vâng.
ช่วงรอบรู้เวียดนามวันนี้หงสงสัยมานานแล้วค่ะว่าทำไมประเทศเวียดนามถึงใช้รถจักรยานยนต์มากมายขนาดนี้ถ้าใครเคยไปเวียดนามคงจะได้เห็นกับตาตัวเองแล้วนะคะวันนี้หงจึงต้องมาขอคำตอบจากอาจารย์พิสิทธิ์อำนวยเงินตราผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามศึกษาสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเยอะในเวียดนามอยากรู้ภาพรวมของระบบขนส่งมวลชนของเวียดนามหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อที่ประเทศเวียดนามนะฮะระบบขนส่งมวลชนก็จะล้อไปกับภูมิประเทศของเวียดนาม
อืม
คือยิงจากเหนือลงใต้เลยนะฮะนอกจากนั้นก็จะเอ่อถ้าเป็นแม่น้ำของประเทศเวียดนามจะไหลจากซ้ายไปขวาคือไหลจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกลงสู่ทะเลจีนใต้
ค่ะ ค่ะ อา
นะฮะก่อนอื่นผมขอเริ่มต้นดังนี้นะครับก็คือเรื่องทางหลวงก่อน
ค่ะ
นี่คือระบบขนส่งมวลชนแรกนะฮะของเวียดนามทางหลวงของประเทศเวียดนามเนี่ยมีทั้งหมด สองแสนสองหมื่นสองพัน กิโลเมตร
อื
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะลาดคอนกรีตแล้วแต่จะมีตามท้องถิ่นเช่นถนนอำเภอที่อยู่ห่างไกลเมืองก็จะเป็นถนนดินแดงอยู่
ม ค่ะ อื
นะครับนอกจากนั้นรถไฟของเวียดนามปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูรถไฟเวียดนามเนี่ยเผลอๆดีกว่าบ้านเราอีกนะฮะ
ม อ่ะจริงเหรอคะ
ใช่ครับก็คือรถไฟถ้าถ้าเทียบเกรดด้วยกันอย่างสมมติบ้านเราจะเป็นปรับอากาศชั้นสองนะของเวียดนามดีกว่าราคาเกินเราไปประมาณ
ค่ะ
ร้อยถึงสองร้อย บาท
แต่ดีกว่า
แต่ดีกว่า
นั่งบ่อยค่ะของไทย <laughs>
นะฮะ นั่งบ่อยนะครับโอเคนะรถไฟของเวียดนามเนี่ยความยาวทั้งหมดก็ประมาณเอ่อ สองพันหกร้อย กิโลเมตร
ค่ะ
นะฮะแต่เส้นที่ใหญ่ที่สุดหรือเส้นที่ยาวที่สุดก็คือจากกรุงฮานอยถึงนครโฮจิมินห์คือจากเหนือลงใต้เลยระยะทาง
อืม ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร
โอ้โหกี่วันคะอาจารย์
นะครับโอใช้เวลาประมาณ สามสิบ ชั่วโมง
<laughs> ค่ะ
นะฮะเกินเกินวันนิดๆนะฮะใช่ก็เทียบกับเหนือลงใต้บ้านเรา
วันกว่าๆใช่ไหมคะอืม ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นจะมีทางน้ำทางน้ำเวียดนามก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะประเทศเวียดนามก็มีแม่น้ำแต่ลักษณะแม่น้ำของประเทศเวียดนามเนี่ยจะเป็นลักษณะแม่น้ำไม่ยาวเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเราจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาลงมายาวเวียดนามจะเป็นแม่น้ำระยะสั้นนะฮะซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือเหมือนที่ผมบอกก็คือไหลจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกลงทะเลจีนใต้
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะฮะซึ่งแม่น้ำที่ยาวที่สุดของแม่น้ำคือแม่น้ำแดงนะห้าร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรก็คือถ้าเทียบกับบ้านเราคือจากกรุงเทพไปอุดรธานี
ค่ะ
นะครับก็จะมีการโดยสารทางเรือเป็นหลัก นะฮะ
อืม
นอกจากนั้นเวียดนามก็ยังมีท่าเรือที่สำคัญ อย่างสมมุติทางภาคเหนือก็จะมีท่าเรือที่เมืองไหฟอง
ค่ะ
นะฮะหรือว่าท่าเรือไก่เลินนะครับทางภาคใต้ก็จะมีท่าเรือไซง่อน
ค่ะ
นะฮะส่วนทางอากาศปัจจุบันนี้ประเทศเวียดนามเนี่ยมีสนามบินทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่ง
อา
แต่เป็นนานาชาติ แปด แห่ง
อ๋อเป็นแค่แปดแห่ง
นอกจากนั้นเวียดนามก็จะมีสายการบิน ที่เป็นของประเทศก็คือเวียดนามแอร์ไลน์ ถ้าเราเห็นจะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปดอกบัวใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นเวียดนามก็จะมีสายการบินของเวียดนามเช่นเจสตาร์แปซิฟิกนะฮะวัสโก เวียดเจ็ตแอร์
ค่ะ
มีมากมายเลย
อืมค่ะอาจารย์คะเคยได้ยินมาที่เขาบอกว่าเวียดนามมีการทำรถไฟความเร็วสูงแต่อาจารย์ได้พูดเมื่อครั้งที่แล้วว่าเขาได้ชะลอไว้แล้วอาจารย์ช่วยเล่าเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นให้ฟังหน่อยค่ะว่าเขามีแผนการยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆรถไฟฟ้าความเร็วสูงของเวียดนามนี่มีแผนมาก่อนประเทศไทยเราอีกนะฮะแต่อย่างไรก็ตามในปี
อืม
สองพันสิบ นะฮะโดนรัฐสภาเวียดนามตีตกไป
อืม
งบประมาณปี สองพันสิบ ของเวียดนามถ้าเราดูเนี่ยใกล้เคียงกับบ้านเราเลย
ค่ะ
รถไฟฟ้าความเร็วสูงของเวียดนามเนี่ยเขาจะสร้างนโย งบประมาณทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท
ค่ะ
นะใกล้กับบ้านเราบ้านเราสองล้านล้าน
อา ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่ารัฐสภาเวียดนามพิจารณาแล้วมองว่าไม่คุ้มค่าเท่าที่ควร ก็เลยยกเลิกไปก่อนไม่ใช่ยกเลิกชะลอไปก่อน
อืม ค่ะ
นะฮะอย่างไรก็ตามนะรัฐบาลเวียดนามก็ให้ใจกล้าไปทำวิจัยและผลปรากฏออกมานะครับบอกว่าตั้งแต่ปัจจุบันเนี่ยจนถึงปี สองพันสามสิบ
ค่ะ
เวียดนามยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูง
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ใจกล้าเสนอแผนหนึ่งที่ที่น่าสนใจที่บอกว่ารัฐบาลเวียดนามควรทำก็คือควรจะสร้างหรือว่าปรับปรุงรถไฟเนี่ยให้วิ่งได้ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดก็คือวิ่งได้เร็วขึ้น
อ๋อ ค่ะ
นะฮะซึ่งจะลดระยะเวลามากถ้าเราดูเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าจากฮานอยไปถึงโฮจิมินห์นะฮะใช้เวลาเดินทางรถไฟธรรมดาเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามสิบชั่วโมง
สามสิบชั่วโมงค่ะที่บอกค่ะ
วันกว่า นะครับแต่จะล่นระยะทางนะฮะล่นระยะเวลาให้เหลือ ยี่สิบห้า ชั่วโมงก็คือจะวิ่งได้เร็วขึ้น
อืม คือให้เร็วขึ้นว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วก็งบประมาณก็จะใช้น้อยลงด้วย
อืมค่ะ
นะครับจะไม่ถึงขั้นต้องใช้รถไฟความเร็วสูงแต่หลังจากปี สองพันสามสิบ
ค่ะ
ประเทศเวียดนามนะก็ต้องการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเหมือนกันอันนั้นเขาก็ต้องคิดต่ออีกทีว่าเขาจะทำยังไง
ค่ะแต่อันนี้คือแผนที่เอามารองรับก่อนใช่ไหมคะเหมือนช่วยเหลือประชาชนก่อนในการเดินทาง
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
อืมค่ะอาจารย์อย่างนี้พูดถึงพอยที่หงบอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่า ไปเวียดนามเนี่ยจะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในหนังหรือในละครต่างๆ ก็จะเห็นเลย เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับเอ่ออย่างที่ประเทศเวียดนามสมัยก่อนเนี่ยเขาจะปั่นจักรยานเป็นหลักนะฮะแต่พอเอ่อกระแสเอ่อเริ่มเปิดประเทศเข้ามานะครับพอเริ่มเปิดประเทศปุ๊บก็จะเริ่มมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาซึ่งเป็นสินค้าที่ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ถ้าเราดูมอเตอร์ไซค์ตอนเข้ามาเวียดนามตอนแรกก็คือมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อืม
Honda ที่ผลิตจากประเทศไทยนะครับถ้าเทียบตอนนั้นขายอยู่บ้านเราประมาณสัก
อืม
สามสี่ หมื่นแต่ที่เวียดนามขายเกือบแสนแสนบาทนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งซึ่งถือว่าแพงเป็นแสนเลยนะฮะเป็นที่นิยมเพราะว่าถ้าเราดูเมืองของประเทศเวียดนามเนี่ยเมืองต่างๆเมืองสำคัญเนี่ยเมืองเก่าๆจะเป็นถนนเล็กๆดังนั้นขับรถยนต์จะไม่สะดวก
เป็นแสนเลยเหรอคะอาจารย์ อืม ค่ะ
นะฮะจึงจึงขับมอเตอร์ไซค์จะสะดวกกว่านะปัจจุบันนี้ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดสามสิบเจ็ดล้านคัน
ค่ะ โอ้โฮ
นะฮะเยอะมากอาจจะเยอะกว่าจำนวนคนบางประเทศอีกนะฮะ
เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งคนเวียดนามทั้งหมดมีประมาณเก้าสิบล้านดังนั้นเฉลี่ยสองคนจะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับตอนนี้เวียดนามก็พยายามที่จะลดปริมาณมอเตอร์ไซค์ลงอยู่นะครับแล้วก็พยายามปรับปรุงระบบขนส่งมวลชนเช่นรถเมล์ในเมืองอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ารถทัวร์ประจำจังหวัดอย่างเงี้ยนะฮะให้ให้ดีขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม ประเทศเวียดนามนี่ถือว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เยอะจังเลยนะคะ ถ้าเราต้องเดินทางไปประเทศเวียดนามก็ต้องระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะได้เรียนรู้เรื่องของการถามอายุสถานะทางครอบครัวกันไปแล้ว แต่หงก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะว่าทำไมต้องถามด้วยไม่ได้อยากตอบซะหน่อย แต่ในเมื่อเป็นธรรมเนียมของประเทศเขา เราก็ต้องปรับตัวตาม ถ้าต้องติดต่อสื่อสารกัน เอาเป็นว่าอย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการซินเจ้าเวียดนาม สวัสดีเวียดนามแล้ว หงและอาจารย์พิสิทธิ์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ